โอ้ย มาพี่น้อง มาแคะออมสินพี่น้อง แคะออมสิน แคะไปลงทุนพี่น้อง เอาไว้กันเนาะมันเป็นเหรียญเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้กันนักซื่อ เก็บสะสมไว้แล้วเราก็เอาไปลงทุนเนาะพี่น้อง เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย เงินสะสมยายทิพย์เล็กๆน้อยๆ ก็ได้ ไปลงทุนตื่มกันเนาะพี่น้องนะ คือบ่ออกพี่น้อง คือสิแก่ไปเลยบ่ออก ยายทิพย์หาแนวแกะกันเด้อพี่น้องเด้อ หาแนวแกะกันหาแนว พี่น้อง เอ้ย ร้อนอากาศร้อนพี่น้อง นี่โอ้กระปุกนึงกัน เต็มกระปุกเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยว่าสิได้จักบาท ลุ้นกันเลยว่าสิได้จักบาท มีทุกเหรียญพี่น้องเลย มาแยกเหรียญซะก่อนพี่น้อง จั่งสินับง่าย แยกเหรียญก่อน เก็บไว้ก็นับไปซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปแกะไปลงทุนดีกว่า ไปแลกแล้วก็ไปลงทุนทำมาค้าขายเนาะพี่น้อง คิดซะว่าเป็นทุนยายทิพย์ <laughs> ก็ได้ตื้มกันเนาะพี่น้องเนาะ ได้ตื้มกัน เล็กผสมน้อยพี่น้องเอ้ยชีวิตแม่ค้า ชีวิตแม่ค้า เก็บเล็กผสมน้อยพอได้ตื้มกัน บัดรุ่นยายทิพย์สิหยอดแต่เหรียญสิบดอกพี่น้อง ยายทิพย์ก็คร้านนับคือกันล่ะมัน มันหนักซื่อๆเนาะ เอาแต่เหรียญสิบหยอดเนาะพี่น้องเนาะรุ่น เหรียญสิบมีหน่อยๆ นอกนั้นมีแต่เหรียญบาทกับเหรียญห้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่จะมีอะไรกองละสิบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้กองละสิบละสิบเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันสียาวโพดพี่น้องเดี๋ยวจังสรุปให้เบิ่งเนาะ แยกเหรียญไว้แล้วพี่น้องเดี๋ยวยายทิพย์สิมากรอกใส่ถุงพี่น้อง สรุปยอดพี่น้องสรุปยอด เหรียญห้า นับใส่ถุงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เหรียญห้ามีสิบ สิบสองถุงถุงละร้อยพี่น้อง สิบสองถุงกับพันสองเนาะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง เหรียญห้ามีพันสองพี่น้อง เหรียญสิบเหรียญสิบหน่อยพี่น้อง มีสี่ร้อย เหรียญสิบสี่ร้อย สามารถเหรียญบาทพี่น้องถุงละร้อย มีหาถุง หาถุงกับห้าร้อยพี่น้อง แล้วก็ เหรียญสองบาท เหรียญสองบาทมีร้อยห้าสิบพี่น้อง แล้วก็เหรียญสลึงเหรียญห้าสิบรวมกันมียี่สิบบาทพี่น้องยี่สิบบาท <laughs> สรุปแล้วนะพี่น้อง สรุปแล้ว ได้เงินสองพันสองร้อยเจ็ดสิบบาทพี่น้อง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ก็ได้ตื่มกันเนาะพี่น้องเนาะ ยายทิพย์บอกว่ามันมีแต่เหรียญยายทิพย์ก็เลยสิ แคะ แคะไปเรียก ไปแลก เซเว่นเนาะพี่น้อง ก็ได้มาเติมกันลงทุนทำมาค้าขาย นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กระปุกน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วล่ะยายทิพย์ เก็บไว้หลายกันนักซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะเก็บไปแลก พอได้มาเติมกันลงทุนทำมาค้าขาย ชีวิตแม่ค้า ชีวิตแม่ค้าได้นับตั้งแต่เหรียญ <laughs> เอ้ยซ้ำนี่ยายทิพย์ก็ดีใจดอกเงินสะสมนิดๆหน่อยๆพี่น้อง ขวนถุงเก็บ นั่นเก็บมือนี่มันหนักกระเป๋ายายทิพย์ก็เก็บหยอดกระปุกไว้เนาะ เก็บหยอดกระปุกไว้มันเต็มกระปุกยายทิพย์ก็เลยมานับเอาไปแลกพี่น้อง โอเคจ้า